สำหรับใครที่มีมือถือ ไอโฟน อยู่นะครับคงต้องดูข่าวนี้ให้ดีๆนะครับ วันนี้มี gadget มานำเสนอครับ ที่ช่วยเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ของคุณนะครับให้เป็นกล้องสอดแนมแบบไร้สายครับ
Well, girl, I got my eyes set on you, watching all the silly
กล้องตัวที่ว่านะครับชื่อว่า iZon Remote Room Monitor นะครับของบริษัท STEM ก็คือเป็นอุปกรณ์สอดส่องระยะไกลนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ที่ช่วยดูแลความเรียบร้อยของสถานที่ต่างๆนะครับที่อยู่ในระยะไกลไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน การออกแบบกล้องตัวนี้นะครับก็ดูเป็นมิตรมากกว่ากล้องสอดแนมประเภทอื่น เพราะว่าแน่นอนนะครับการใช้งานหลักก็คือการดูแลคนที่เรารักนั่นเองนะครับไม่ได้ไปสอดแนมใครนะฮะและใช้งานก็ง่ายด้วยแค่ติดกล้อง iZon บนแท่นรองแม่เหล็ก แล้วก็เลือกปรับมุมมองที่ต้องการนะครับและ iZon ก็จะส่งสัญญาณ เชื่อมนะครับผ่านเครือข่ายไร้สาย Wi-Fi โดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เหมือนชุดอุปกรณ์อื่นๆครับ iZon จะส่งข้อมูลสัญญาณวิดีโอและ audio เข้าไปยังอุปกรณ์ iOS นะครับไม่ว่าจะเป็นของ iPhone iPod หรือว่า iPad นะครับแล้วคุณสามารถตั้งค่าให้ iZon ส่งภาพวิดีโอแจ้งเตือน เมื่อมันตรวจพบว่ามีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในบริเวณนั้นก็ได้ หรือว่าจะสั่งบันทึกแล้วก็ให้อัปโหลดขึ้นไปบนช่องส่วนตัวใน YouTube ก็ยังได้นะครับ ราคาของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญนะครับหรือประมาณ สี่พัน บาทนั่นเอง ตอนนี้ขายที่ Apple Store นะครับหรือว่าจะสั่งซื้อโดยตรงก็ได้จาก STEM ครับบริษัทผู้ผลิต iZon
I'm never really far from home. Do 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 da do.